ในช่วง Asean Move ครับ วันนี้เราพบกับเรื่องราวของค่าแรงขั้นต่ำของประเทศในอาเซียนทั้ง 10 ประเทศครับ ในอาเซียนของเราครับ ถือว่าเป็นประเทศที่ถ้าเปรียบเทียบเป็นผู้หญิงแล้วก็คือวัยรุ่นที่กำลังแตกเนื้อสาว หลายๆประเทศต้องการที่จะเข้ามาลงทุน ต้องการที่จะเข้ามาทำธุรกิจ การเคลื่อนย้ายแรงงานต่างๆ ในปี 2558 นี้ สิ้นปีนี้ก็จะเคลื่อนย้ายกันอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนจะถึงวันนั้นนะครับ เราก็เห็นการเคลื่อนย้ายที่เป็นไปอย่างไม่เป็นทางการจากประเทศนู้นมาประเทศนี้ การศึกษานักเรียนของเวียดนามก็เข้ามาเรียนในไทย นักเรียนของอินโดนีเซียของมาเลเซียก็เข้ามาเรียนในไทย ไทยก็ไปที่นู่น แม้กระทั่งแรงงานที่เกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเสรีทำไมจะต้องมีการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรี ก็เราเหมือนประเทศอาเซียนแล้วล่ะครับ เราต้องปรับทัศนคติจากการเป็นคนไทยก้าวสู่การเป็นประชากรอาเซียน เราจะคุยกันในขอบของอาเซียนครับ กรอบของอาเซียนวันนี้ครับ ประเทศที่ค่าแรงสูงสุด แน่นอนครับ เราให้ประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์ถือเป็นประเทศ trading nation ก็คือประเทศแห่งการค้าขาย ประเทศที่มีนวัตกรรม innovative country ก็เรียกว่าได้ครับ คนที่เข้าไปทำงานที่สิงคโปร์นี้ ถ้าค่าแรงขั้นต่ำนี้จะอยู่ที่วันละ 2,000 บาทครับ ถ้า 30 วันก็คูณ 30 ก็เป็น 60,000 ไม่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหมครับ 60,000 บาทต่อเดือน นี่คือค่าแรงขั้นต่ำของคนที่จะเคลื่อนย้ายไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆ ที่ประชากรมีไม่กี่ล้านคน คนเกิดน้อย คนแก่เริ่มมาก รัฐบาลจะต้องส่งเสริมให้สวัสดิการกับคนในประเทศนี้ และทำให้คนในประเทศนี้สุขภาพแข็งแรงมากขึ้น เพื่อจะได้มีแรงงานไว้ทำงานต่อไป และก็ต้องต้อนรับคนจากหลาย ๆ ประเทศในอาเซียนให้เข้าไปที่จะทำงานในประเทศสิงคโปร์ด้วย อันดับที่ 2 ครับบรูไนดารุสลาม 1,800 บาทต่อวันครับ ก็ตกประมาณเดือนละ 55,000 บาท นี่เป็นอีกหนึ่งในประเทศครับที่คนไทยหรือแรงงานไทยนิยมไปทำงานที่บรูไนดารุสลามมากครับ ไปทำงานแทบทุกอย่างครับที่เป็นงานที่คนไทยทำได้ และคนบรูไนไม่ชอบทำอันดับที่ 3 ครับฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์นี่เท่ากับประเทศไทยเป๊ะเลยนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำที่ 300 บาท ฉะนั้นอันดับ 3 อันดับ 4 จะเท่ากันคือไทยกับฟิลิปปินส์ตกแล้วเดือนละก็ประมาณ 9,000 แต่ในทางปฏิบัติแล้วถ้ามีค่าล่วงเวลาค่าอะไรต่างๆ พิเศษออกไปอีก ผมก็เห็นคนไทยหลายคนนะครับ ที่ทำงานแล้วได้วันละ 500 บาท พี่น้องจากกัมพูชาจากเมียนมาที่อพยพเข้ามาทำงานในประเทศไทย ก็มีค่าแรงมากกว่า 300 บาท หลายท่านเช่นกัน ลำดับถัดมาครับเป็นอันดับที่ 5 ครับ มาเลเซียครับ มาเลเซีย 270 บาทนะครับ ก็ตกประมาณเดือนละ 8,100 บาท ลำดับถัดมาก็อินโดนีเซีย 230 บาท เมียนมา 110 บาท เวียดนาม 95 บาท ลำดับที่ 9 ลาวครับ 80 บาท และลำดับสุดท้ายก็คือกัมพูชาเพียง 75 บาทต่อวัน หรือตก 2,230 บาทต่อวัน น้อยมากครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราบางที่ก็ถ้วยชามละ 40 บาท 50 บาท แต่ค่าแรงของพี่น้องกัมพูชา 75 บาท เมื่อทำงานที่ประเทศของเขา ก็ไม่ต้องแปลกใจครับที่มีพี่น้องจากกัมพูชา ลาว หรือเวียดนาม ได้อพยพข้ามแดนมาทำงานเพื่อรับค่าแรงวันละ 300 บาทที่ประเทศไทย ปัญหาเรื่องแรงงานขั้นต่ำนี้นะครับในประเทศมาเลเซียกับประเทศสิงคโปร์เขาจะไม่มี เขาจะถัวเฉลี่ยออกมา แต่ในประเทศไทยนี้นะครับ ประเทศของเราเป็นแหล่งที่มีการพัฒนาอู่ข้าวอู่น้ำการเติบโตของงานก่อสร้าง การเติบโตของธุรกิจ SME มีมากมาย ฉะนั้นการต้องการแรงงานจากคนพี่น้องพม่าและกัมพูชาเยอะครับ โดยเฉพาะแรงงานประมง แรงงานก่อสร้างที่ต้องการคน ที่ต้องมีความอดทน คนที่ต้องสามารถทำงานได้ทุกสถานการณ์ ทุกสภาวะ แรงงาน 300 บาท ที่รัฐบาลที่ผ่านมาได้ประกาศว่าประเทศไทยจะมีแรงงาน 300 บาทนี้ เป็นแรงจูงใจให้กับพี่น้องจากลาว กัมพูชา เวียดนามและเมียนมาไหลเข้ามาในไทยเป็นอย่างมาก แน่นอนครับ ถ้าเราจะ ก้าวข้ามตรงนี้ เราจะต้องพัฒนาจากแรงงานขั้นต่ำเป็นแรงงานขั้นกลาง เราจะต้องเป็นคนที่มีฝีมือ เพื่อพัฒนาใช้เทคโนโลยีให้สามารถแข่งขันกับโลกระดับสูง เพื่อพัฒนาแรงงานให้สูงกว่าขั้นต่ำ อาเซียนในยุคแห่งการเปิดกว้างนี้แน่นอนครับ การเคลื่อนย้ายเป็นไปอย่างไร้พรมแดนไร้ขอบเขต เราจะต้องช่วยกัน เขาเข้ามาเราต้อนรับ เราออกไปเราก็ต้องเพิ่มศักยภาพ เราทำได้ท่านก็ทำได้อาเซียน Move วันนี้ลาท่านไปก่อน พร้อมกับ Innovative Variety พบกับรายการของเราในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ